พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้าง เปิดบ้านต้อนรับคณะคุณครูและน้องๆ จากโรงเรียนวัดประสาทนิกร ในช่วงชั้นประถมศึกษา ให้เข้าเยี่ยมชมบ้านพรผู้สร้าง และเรียนรู้วิธีการทำเศรษฐกิจพอเพียง ตามหลักปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งกลายเป็นวิถีชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืนของบ้านพรผู้สร้างเราค่ะ มาถึงแล้วก็รับน้ำกันไปคนละหนึ่งขวด แล้วเดินทางไปยังอาคารอเนกประสงค์บ้านพรผู้สร้าง เพื่อเปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการกันเลยนะคะ ภายในอาคารเราจะได้ทำความรู้จักกับวิทยากรและพี่เลี้ยงก่อนที่เราจะไปออกเดินฐานกันค่ะ ฐานกิจกรรมแรกเราจะพาน้องๆมาที่ฐานแปลงผักไร้สารของบ้านผ่อนผู้สร้าง เพื่อให้น้องๆได้ดู ดม ชม ชิมและสัมผัสกับผักไร้สารบ้านผ่อนผู้สร้างค่ะ พืชผักภายในแปลงของเรามีอยู่มากมายเลยนะคะ อย่างเช่นผักโขมแดงแปลงนี้ สามารถเอาไปทำสีผสมอาหารได้ด้วยละค่ะ ออกจากผักโขมแดงเราจะพาน้องๆไปเยี่ยมชมแปลงชะพลู แล้วลองชิมดูกันค่ะ ว่าชะพลูอร่อยหรือเปล่า นอกจากแปลงชะพลูแล้ว เรายังมีแปลงผักกาดหอมด้วยนะคะ เราไปดูกันใกล้ๆเลยดีกว่าค่ะ
ว่าหน้าตาเป็นยังไง
ไม่ไกลกันมากก็มีแปลงผักบุ้งด้วยนะคะ ตอนนี้ยังเป็นต้นอ่อนแต่อีกไม่นานก็จะได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วค่ะ พาน้องๆไปต่อกันที่ต้นกระเจี๊ยบแดงซูดาน ซึ่งมีสีแดงสดน่าทานมากๆเลยนะคะ เอาไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน แต่ละคนดูหน้าแล้วคงจะชอบมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ตอนนี้เราต้องไปกันต่อแล้วนะคะ เพราะสถานที่ต่อมาเราจะพาน้องๆมาเยี่ยมชมสวนสมุนไพรของบ้านผ่อนผู้สร้าง
และพืชสมุนไพรที่จะแนะนำในวันนี้ นั่นคือว่านลิ้นเป็ดหรือใบห้าร้อยของบ้านพรผู้สร้างค่ะ
ไม่ไกลกันมากก็มีต้นแคด้วยนะคะ ต้นแคนี้เป็นแคบ้านค่ะ เอาไว้ไปปรุงอาหาร ทานแก้ไข้หัวลมได้ด้วยนะคะ ชิมดอกแคกันแล้ว เราไปชิมผักกูดกันบ้างค่ะ ผักกูดถือเป็นผักที่ใช้บ่งบอกระบบนิเวศได้เลยนะคะ
เพราะผักกูดเป็นพืชที่อ่อนไหวกับสารเคมีมากๆเลยล่ะค่ะ
ต้นต่อไปมีใบเหมือนมะขาม แต่มีหนามเหมือนชะอม น้องๆ เดากันถูกไหมคะ ว่านี่คือต้นอะไร ใช่แล้วค่ะ นี่คือต้นส้มปล่อย ลองชิมกันดูเลยนะคะ นอกจากต้นส้มปล่อยก็ยังมีต้นมะตูมแขก ให้น้องๆ ได้ลองชิมกันด้วยค่ะ ชิมพืชผักมาเยอะแล้วไปชิมผลไม้อร่อยๆกันบ้างดีกว่านะคะนี่คือฝรั่งกิมจูของบ้านพรผู้สร้างเป็นฝรั่งไร้สารที่หวานกรอบและอร่อยมากๆยิ่งเป็นช่วงฤดูกาลฝรั่งกิมจูแล้วด้วยใครมาบ้านพรผู้สร้างไม่สั่งไม่ได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะนี่คือแปลงทดลองปลูกองุ่นไร้สารแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่บ้านพรผู้สร้างได้ทดลองปลูกองุ่นด้วยวิถีธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ต่อไปเราจะพาน้องๆไปชมปลาในนาข้าวกันนะคะซึ่งนาข้าวบ้านพรผู้สร้างเราจะปลูกเป็นข้าวสังหยดและข้าวไรซ์เบอร์รี่เพื่อเอาไว้ทานภายในครัวเรือนค่ะ ใกล้ๆกับนาข้าวมีต้นไม้ที่น่าสนใจอีกหนึ่งชนิดนั่นก็คือต้นเฮนกิ่งหรือต้นเฮนนาค่ะพืชชนิดนี้สามารถเอาไปโกรกผมและทำสีเล็บได้ด้วยนะคะ ส่วนต้นต่อไปเราจะพาน้องๆไปดูตะขบยักษ์กันค่ะตอนนี้ยังไม่มีลูกสุกแต่ก็มีลูกให้น้องๆได้มองเห็นกันด้วยนะคะ สถานีต่อไปเราจะพาน้องๆไปที่ปุ๋ยหมักเศษอาหารของบ้านพรผู้สร้างซึ่งปุ๋ยนี้เราจะเอามาใช้ในการปลูกต้นไม้ทั้งหมดของบ้านพรผู้สร้างค่ะ ปุ๋ยของบ้านพรผู้สร้างมีอยู่สามชนิดซึ่งชนิดต่อไปนั่นก็คือปุ๋ยหมักโบกาชิค่ะ ปุ๋ยหมักโบกาชิเป็นปุ๋ยหมักที่นิยมเอามาใช้กันภายในสวนพรผู้สร้างมากๆเพราะว่าใช้เวลาหมักเพียงแค่หนึ่งเดือนค่ะเรียกได้ว่าสะดวกรวดเร็วและทันใจสุดๆไปเลย ส่วนปุ๋ยชนิดที่สามเป็นปุ๋ยที่ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะปุ๋ยนี้เรียกว่าปุ๋ยหมักวัชพืชเป็นการนำเศษวัชพืชและเศษใบไม้ต่างๆภายในสวนมากองทับถมรวมกันไว้แล้วหมักให้กลายเป็นปุ๋ยค่ะ ชมปุ๋ยกันไปแล้วเราไปเลี้ยงปลาในบ่อปลาสุขสันต์กันบ้างดีกว่านะคะปลาบ่อนี้เป็นปลาที่เราเลี้ยงเอาไว้เพื่อให้น้องๆได้เรียนรู้และศึกษากันใกล้ๆส่วนอีกบ่อเราจะไม่ได้ใช้อาหารในการเลี้ยงปลาแต่เราจำลองธรรมชาติด้วยการสร้างไรแดงธรรมชาติเอาไว้ให้น้องปลากินค่ะ เรียนรู้เรื่องปลากันไปแล้วเราไปเรียนรู้เรื่องไก่กันต่อนะคะไก่ชนิดแรกเราจะพาน้องๆมาเยี่ยมชมไก่ต๊อกค่ะ แต่นอกจากไก่แล้วใกล้ๆกันก็ยังมีบ่อปลาดุกด้วยว่าแล้วก็ไปเยี่ยมชมน้องปลาดุกกันก่อนนะคะ ใกล้ๆบ่อปลาดุกก็มีแหนแดงซึ่งแหนแดงนี้เป็นหนึ่งในอาหารสำคัญของน้องไก่บ้านพรผู้สร้างเลยค่ะ นอกจากแหนแดงแล้ว อีกหนึ่งชนิดที่เป็นอาหารที่สำคัญกับน้องไก่ นั่นก็คือแมลงวันลายนะคะ ให้ได้ทั้งตัวแก่ที่ตายไปแล้ว หรือแม้กระทั่งตัวอ่อนของแมลงวันลายค่ะ ส่วนอันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างเรียกว่าหนอนนกนะคะ เอาไว้เลี้ยงสัตว์ได้หลายชนิดเลยค่ะ กลับเข้าสู่ไก่กันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าเราจะพาน้องๆ ไปเยี่ยมชมเล้าไก่อารมณ์ดีของบ้านพรผู้สร้าง และเก็บไข่ไก่จากแม่ไก่อารมณ์ดีกันค่ะ ไข่ไก่ไร้สารของบ้านพรผู้สร้าง เป็นไข่ที่มีประโยชน์ และมีวิตามินสูงมากๆ เนื่องจากอาหารที่เราเอาให้ไก่กิน ต่างก็เป็นพืชสด และอาหารสดที่เราได้เพาะเลี้ยงขึ้นมาเองค่ะนอกจากนี้แล้วบรรยากาศภายในกรงยังมีพื้นที่ให้น้องๆได้วิ่งเล่นและคุ้ยเขี่ยหาอาหาร รวมทั้งยังมีเพลงเพราะๆ เปิดให้น้องไก่ฟังตลอดเวลาเลยค่ะ เก็บไข่ไก่เสร็จแล้วเราไปถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจกันนะคะ ฐานกิจกรรมต่อไปเราจะพาน้องๆไปให้อาหารกระต่ายและสัตว์ต่างๆ ที่ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงกระต่ายและสัตว์ต่างๆกันค่ะ เก็บผักบุ้งกันไปได้คนละหนึ่งกำแล้วก็ออกเดินทางไปหาน้องกระต่ายกันเลยนะคะ ภายในฐานการเรียนรู้นี้นอกจากน้องกระต่ายแล้วเรายังมีสัตว์น่ารักน่ารัก อย่างหนูแกสบี้ หนูขวัญ หนูแฮมสเตอร์ ไก่ขนทวน นกหงส์หยก นกแก้วสายพันธุ์กรีนชีค และเม่นแคระให้น้องๆได้เล่นกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ ทั้งน้องสัตว์ต่างๆ และน้องๆ น่ารักไม่แพ้กันเลยนะคะ บรรยากาศภายในนี้อบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะ ออกจากฐานกิจกรรมการเลี้ยงกระต่ายและสัตว์ต่างๆ ต่อไปเราจะพาน้องๆ ไปที่ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงแพะนะคะ ภายในฐานกิจกรรมนี้น้องๆ จะได้เรียนรู้วิธีจำแนกแพะด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจำแนกแพะเนื้อกับแพะนม หรือจะเป็นการจำแนกแพะตัวผู้กับแพะตัวเมีย วิทยากรของเราบอกหมดจนน้องๆเข้าใจเลยค่ะ ให้อาหารน้องแพะกันเสร็จแล้วเราไปเรียนรู้กันต่อที่ฐานกิจกรรมการเรียนรู้การเผาถ่านแบบไร้ควันและการเก็บน้ำส้มควันไม้ค่ะ ถ่านที่เผาออกมาได้ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เรียนรู้เรื่องการเผาถ่านไปแล้ว ต่อไปเราจะพาน้องๆ ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์วิถีไทยของบ้านพรผู้สร้างค่ะ จบกิจกรรมช่วงนี้กันแล้วนะคะ เราจะพาน้องๆไปล้างมือทำความสะอาด ก่อนที่เราจะไปพักทานอาหารเบรกกันค่ะ สำหรับอาหารเบรกของน้องๆในวันนี้ เป็นขนมปังลูกเกดหอมๆ ทานคู่กัน
กับน้ำเก๊กฮวยอร่อยๆค่ะ
น้องๆที่รับขนมเบรกและน้ำมาแล้ว ไปนั่งทานกันให้เรียบร้อยได้เลยนะคะ ทานเสร็จแล้วน้องๆก็สามารถเลือกซื้อเลือกทาน ของว่าง ขนม และน้ำที่เด็กๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้าง ได้เอามาจำหน่ายแลกเปลี่ยน
ภายในฐานกิจกรรมการบูรณาการความรู้ความสามารถของน้องๆเด็กๆโฮมสคูลค่ะ ทานกันเสร็จแล้วก็นำภาชนะไปล้างทำความสะอาดและทิ้งขยะให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะเตรียมตัวไปทำขนมในฐานกิจกรรมการทำขนมไทยค่ะ อันดับแรกก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะแล้วเราก็มาทำความรู้จักกับวัตถุดิบที่เราได้มากันค่ะ วัตถุดิบที่น้องๆได้มาก็จะเป็นดอกไม้และใบไม้ของบ้านพรผู้สร้างที่เราจะเอามาคั้นกลายเป็นสีสำหรับใส่ขนมนะคะ เรียนรู้กันเสร็จแล้วก็เริ่มทำกันเลยค่ะเริ่มจากการปั้นไส้มะพร้าวให้เป็นก้อนๆจากนั้นก็คั้นสีแล้วค่อยๆผสมสีกับแป้งข้าวเหนียวเพื่อเตรียมแป้งเอาไว้สำหรับห่อไส้ค่ะ ถึงตรงนี้ทุกๆคนก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเมนูที่น้องๆจะทำนั่นก็คือต้มโคค่ะ ว่าแล้วก็ไปดูบรรยากาศของน้องๆกันเลยนะคะ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็มาห่อไส้กันเลยค่ะ เก่งกันมากๆเลยนะคะเด็กๆ ทำไปเรื่อยๆ ไม่นานก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ น้องๆมีส่วนร่วมกับกิจกรรมอย่างสนุกสนาน เห็นแบบนี้พี่ๆก็ดีใจนะคะเนี่ย ค่อยๆปั้นกันไปเรื่อยๆ และเก็บรายละเอียด อย่าให้มีไส้โผล่ออกมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไปต้มกันเลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วใส่ขนมลงไปในหม้อได้เลยค่ะ จากนี้เราก็จะรอให้ขนมค่อยๆลอยขึ้นมานะคะ เมื่อขนมลอยขึ้นมาแล้ว ก็ถือว่าขนมนั้นสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักขึ้นมาพักเอาไว้ในน้ำเย็นได้เลยนะคะ พักในน้ำเย็นจนมันเย็นตัวลงดีแล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ในภาชนะแล้วเริ่มคลุกมะพร้าวกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับขนมต้มโค เรียบร้อยแล้วก็มาชิมกันเลยค่ะ ดูท่าน้องๆจะชอบกันมากๆเลยนะคะ ทานกันอย่างอร็ดอร่อยเลยทีเดียว ไม่ใช่แต่น้องๆนะคะคุณครูก็ดูจะฟินมากๆเลยล่ะค่ะ อีกหนึ่งฐานกิจกรรมที่เราจัดเตรียมเอาไว้ให้น้องๆในวันนี้นั่นก็คือฐานการทำของเล่นค่ะซึ่งวันนี้เราจะให้น้องๆได้ทำกังหันลมกันค่ะ เมื่อน้องๆได้รับวัสดุอุปกรณ์มาแล้วน้องๆก็เริ่มลงมือวาดรูปกันได้เลยนะคะ วาดรูประบายสีของตนเองให้สวยงามและเสร็จเรียบร้อยดีแล้วพี่ๆก็จะสอนขั้นตอนต่อไปค่ะ แต่ก่อนจะทำขั้นตอนต่อไปขอส่องผลงานแต่ละคนแต่ละคนก่อนนะคะไปดูกันเลยค่ะ น้องๆเริ่มทยอยเสร็จกันแล้วงั้นเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการประกอบร่างให้กับกังหันลมของน้องๆค่ะ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็เอาไปทดลองเล่นกันเลยค่ะ ก่อนจะเล่นอย่าลืมมาตัดปลายแหลมเพื่อความปลอดภัยกันก่อนนะคะ และฐานกิจกรรมสุดท้ายที่เราจะมาทำกันในวันนี้นั่นก็คือฐานการทำคอปเตอร์ลูกยางค่ะน้องๆมารับอุปกรณ์แล้วไปทำกันเลยนะคะ สำหรับคอปเตอร์ลูกยางง่ายมากๆเลยค่ะเพียงแค่น้องๆเอาเชือกผูกกับไม้ที่พี่ๆเตรียมเอาไว้ให้ จากนั้นก็ค่อยๆร้อยเข้าไปในลูกยาง เสร็จแล้วก็ค่อยๆประกอบให้กลายเป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่แล้วไปเล่นกันเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าจะทำไม่ได้นะคะเพราะแต่ละกลุ่มมีพี่เลี้ยงบ้านพรผู้สร้างที่ชำนาญการอยู่ด้วยตลอดค่ะ พี่ๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้างทำเล่นกันเป็นพันๆอันแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับคอปเตอร์ลูกยางของน้องๆในวันนี้ ฝึกเล่นให้ชำนาญและเอากลับบ้านไปเล่นกันเลยค่ะ นอกจากฝึกเล่นแล้วอย่าลืมมาถ่ายรูปเซลฟี่กับพี่ๆด้วยนะคะ ถึงเวลาต้องไปรับประทานอาหารกลางวันกันแล้วนะคะซึ่งเมนูมื้อกลางวันของน้องๆในวันนี้นั่นก็คือข้าวมันไก่ค่ะข้าวมันไก่บ้านพรผู้สร้างขอบอกเลยว่าอร่อยและเข้มข้นสุดๆน้องๆมารับเอาไปทานกันเลยนะคะ พี่ๆแอบเห็นว่าน้องๆแถมกันสองสามจานพี่ๆดีใจกันมากๆเลยล่ะค่ะว่าแล้วก็ไปชมบรรยากาศการทานอาหารมื้อกลางวันของน้องๆในวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ หลังจากที่ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำภาชนะมาล้างทำความสะอาดที่ฐานกิจกรรมการช่วยเหลือตนเองซึ่งพี่ๆได้จัดเตรียมอุปกรณ์และสถานที่เอาไว้ให้น้องๆเรียบร้อยแล้วค่ะ เก่งกันมากๆเลยนะคะล้างกันสะอาดทุกคนเลยค่ะทานกันเสร็จแล้วก็ยังมีเวลาให้น้องๆได้รีแลกซ์ผ่อนคลายและเล่นสนุกกับเครื่องเล่นต่างๆที่บ้านพรผู้สร้างเตรียมเอาไว้ให้ด้วยนะคะ เล่นกันให้เต็มที่และไปรวมตัวกันที่อาคารอเนกประสงค์เพื่อแสดงความสามารถบนเวทีและปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการค่ะ
บ้าง อ่า มือหมักอ่ายกมือ
นักเรียนจากโรงเรียนวัดประสาทนิกรนะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับได้มาร่วมกิจกรรมนะครับเมื่อวานนี้ก็มีคณะจากโรงเรียนวัดประสาทนิกรเช่นกันนะครับเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษามาที่นี่นะครับก็ครั้งนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับของคณะครูนะครับแล้วก็นักเรียนด้วยนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับ บ้านพรผู้สร้างนะครับก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ วิถีชีวิตการทำเกษตรนะครับแล้วก็การพึ่งพาตนเองนะครับตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็ได้ เรียนรู้การทำอาชีพนะครับซึ่งคิดว่านักเรียนก็น่าจะได้ความรู้ติดตัวไปนะครับวันนี้ได้ของเล่นนะครับติดไม้ติดมือกลับบ้านกลับโรงเรียนไปด้วยนะครับก็คิดว่าในโอกาสหน้านะครับทางโรงเรียนก็น่าจะมีกิจกรรมเช่นนี้อีกนะครับสำหรับนักเรียนรุ่นต่อๆไปนะครับซึ่งก็ในพื้นที่นะครับนี้มาจากอำเภอหลังสวนในละแวกนั้นก็มีหลายโรงเรียนที่มาร่วมกิจกรรมที่นี่นะครับก็ได้ติดตามในเพจของพรผู้สร้างนะครับก็ได้ทราบว่าที่จังหวัดชุมพรบ้านเรานะครับก็มี แหล่งการเรียนรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคณะวิทยากรแล้วก็ขอบคุณทีมงานจากพรผู้สร้างนะครับที่ได้สร้างสรรค์กิจกรรมให้คณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดประสาทนิกรได้มาร่วมกิจกรรมกันขอบคุณมากครับ
สนุกครับ กิจกรรมวันนี้สนุกมาก ได้ไปเจอสิ่งที่ไม่รู้จักครับ ได้ได้เจอไก่ ไก่พันธุ์ที่ไม่รู้จักครับ เป็นไก่ต๊อกครับ เป็ดไข่ไก่ไข่อารมณ์ดีครับ
ทางบ้านพรผู้สร้างต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ คณะคุณครู และคณะผู้ปกครอง รวมถึงคณะน้องๆ จากโรงเรียนวัดประสาทนิกร ที่ไว้ใจให้พวกเราบ้านพรผู้สร้าง ได้ดูแลต้อนรับน้องๆในวันนี้ค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะมาทัศนศึกษา ดูงานหรือทำกิจกรรมต่างๆ ที่บ้านพรผู้สร้างของเรา ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ ที่เพจพรผู้สร้างของเรานะคะแอดมินยินดีตอบทุกคำถาม และพวกเราทุกคนก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้าง และส่งต่อคลิปวิดีโอดีๆ ให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอดีๆ คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ